สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวแปลงไฟ DC นะครับ ตัวนี้เป็น Step Down นะครับ สามารถแปลงไฟจากแรงดันที่สูงกว่าไปที่ต่ำกว่าได้นะครับ อย่างเช่นว่าเรามีแบตเตอรี่ 12 โวลต์ เราต้องการใช้ไฟแค่ 5 โวลต์เราก็สามารถใช้ตัวนี้ไปแปลงไฟให้เป็น 5 โวลต์ได้นะครับผม วิธีการต่อใช้งานก็คือ สามารถใช้สายไฟมาต่อฝั่ง Input ตรงนี้นะครับ เป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ ฝั่ง Input สามารถต่อได้ตั้งแต่ 3 โวลต์จนถึง 40 โวลต์นะครับผม แล้วก็ฝั่ง Output จะต่อตรงนี้นะครับผม ขั้วบวกขั้วลบ สามารถต่อได้ตั้งแต่ 1.5 โวลต์จนถึง 35 โวลต์นะครับ ตรงนี้ครับ แต่ว่าฝั่ง Output จะไม่สามารถมีแรงดันที่เกินฝั่ง Input ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแค่ Step Down เท่านั้นนะครับผม วิธีการปรับแรงดันก็คือเราต้องใช้ไขควงปากแบนแบบนี้นะครับผม นี่ครับ มาจิ้มตรงนี้นะครับ จิ้มตรงนี้เพื่อที่จะหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะลดแรงดันนะครับ ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาจะเป็นการเพิ่มแรงดันนะครับ แต่ว่าเพิ่มยังไงก็ไม่เกินฝั่ง Input นะครับผมอันนี้ครับบอร์ดตัวนี้ทำงานด้วย IC เบอร์ LM2596S นะครับ ที่เป็นตัว Switching นะครับ มีประสิทธิภาพสูงกว่าแบบ Regulate ธรรมดานะครับผม ตัวนี้สามารถ adjust ได้นะครับผม ตัวแปลงตัวนี้สามารถจ่ายกระแสสูงสุดได้ 3 แอมป์นะครับ ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ที่กินไฟมากกว่า 3 แอมป์จะไม่แนะนำให้ต่อกับตัวนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้ IC ตัวนี้เสียเร็วนะครับผม เราก็มาลองต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมต่อกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ต่อฝั่ง Input ตรงนี้นะครับ ขั้วบวกขั้วลบแบบนี้นะครับผม แล้วก็เราต้องเอามิเตอร์มาจิ้มตรงฝั่ง Output นะครับ แบบนี้ เพื่อจะดูว่ามันอ่านได้กี่โวลต์นะครับ ตอนนี้อ่านได้ 12.07 โวลต์นะครับ ถ้าหากเราต้องการปรับลง เราต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แบบนี้นะครับผม นี่ครับ เอาไขควงปากแบนแบบนี้นะครับ เอาไขควงปากแบนแบบนี้นะครับ เล็กๆนะครับ จิ้มเข้าไปตรง R ปรับค่าได้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกา สังเกตดูว่ามิเตอร์ก็จะอ่านได้ลดลงนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนไปเรื่อยๆจนได้ 5 โวลต์นะครับผม หมุนไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องกลัว พังนะครับ นี่ครับตอนนี้ได้ 5.5 5.4 เราต้องการปรับให้ได้ 5 เป๊ะก็ได้นะครับ เพราะว่าค่อนข้างละเอียดนะครับ นี่ครับได้ 5.0 โวลต์นะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับที่ต้องการ 5 โวลต์นะครับ ทีนี้ในทำนองเดียวกันสมมติว่า เรามีแหล่งจ่าย 40 โวลต์แบบนี้นะครับแล้วก็เอามิเตอร์มา จิ้มแบบนี้ แล้วค่อยปรับลงนะครับ ปรับลงนะครับผมมันหมุนแบบนี้นะครับเหมือนกับที่ผมทำนะครับเผอิญว่าผมไม่มีแหล่งจ่าย ที่เป็น 40 โวลต์หรือว่า 24 โวลต์นะครับผมก็เลยใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์ก็พอ ก็สามารถทำในลักษณะเดียวกันนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการปรับเพิ่มก็ได้นะครับปรับเพิ่มก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับอันนี้คือปรับเพิ่มนะครับ แบบนี้มันก็จะเพิ่มให้นะครับ ปรับเพิ่มก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับมันก็จะเพิ่มให้ นี่ครับอันนี้หมุน ทวนเข็ม มันก็จะลดนะครับโวลต์ก็จะลดครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้สามารถใช้งานได้ดี สิ่งที่เราต้องทราบก็คือว่าตัวนี้จะปรับเพิ่มโวลต์ด้วยการหมุนตามเข็มนาฬิกาแต่ว่า ปรับยังไงก็ไม่เกินแหล่งจ่ายนะครับผมอันนี้ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็แนะนำครับตัวนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ